สวัสดีครับ วันนี้ก็มีทิปเล็กๆ มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ สำหรับการปริ้นงานอย่างไรไม่เพี้ยน หรือว่าการ แปลงไฟล์ให้เป็น PDF ที่ถูกต้องนะครับ ส่วนมากนะครับที่มาปริ้นงานส่วนใหญ่ถ้าเป็นไฟล์ เวิร์ด จะเจอ งานที่เพี้ยนนะครับ ผม จะแนะนำให้ลูกค้า ปริ้นจากเครื่องตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ลง Windows เจ็ด กันแล้วนะครับ เริ่มกันเลยครับง่ายๆครับ ก็เปิด สตาร์ทมาแล้วก็มาดูเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ ผมใช้เครื่องพิมพ์ตัวนี้ครับ Microsoft XPS Document Writer คล้ายๆ PDF นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะติดมากับ Windows เจ็ด เลย เราไม่ต้องโหลด โปรแกรมให้ยุ่งยากนะครับ ก็คลิกดู Printer Property นะครับ มาตั้งค่า ส่วนมากจะเป็น Letter นะครับ ที่ติดมา แต่บ้านเราใช้ส่วนมากจะเป็น เอ สี่ แล้วก็ Change Property นะครับ แล้วก็ Preference นะครับ เปลี่ยนกระดาษนะครับ Layout แล้วก็ Advanced นะครับ เลือกให้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะครับ ครับผม แล้วก็กดโอเค Apply โอเค โอเค เรียบร้อย แค่นี้ก็จะเป็นค่าเริ่มต้นกระดาษของเราก็จะเป็น เอ สี่ แล้วนะครับ ทีนี้ก็เปิดงานขึ้นมานะครับ ผมจะปริ้นเป็น สาม ไฟล์ให้ดูนะครับ ว่าการทำแปลงไฟล์ ทำเป็น PDF ที่ถูกต้องเป็นยังไง นะครับ ดูความเพี้ยนของไฟล์นะครับ ผมจะปริ้นเป็น XPS Document Writer ก่อนนะครับ เลือกแล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ครับ XPS Document Writer นะครับ ดูคุณสมบัตินิดนึงจะเป็น เอ สี่ ตามที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ Layout Advanced เป็น เอ สี่ แล้วนะครับ โอเค ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ แนะนำโปรแกรมนี้นะครับ เวลาปริ้นอ่ามันจะ คือตรงที่สุดมันจะไม่ ย่อขยายเอกสารให้เรานะครับ เวลาเราปริ้นเอกสารนะครับ ก็คือพิมพ์ไปเลยครับ แล้วก็เลือกจัดเก็บนะครับ พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราต้องการนะครับ การเงินนะครับ รอแป๊บนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะได้ไฟล์มานะครับ ตัวนี้ผมชอบก็คือเวลาเราปริ้น property ของเครื่องปริ้นมันจะไม่มีแบบฟิตย่อขยายก็คือ สเกลเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลยนะครับ จะเยี่ยมมากแล้วก็ออก output เครื่องปริ้นจริงๆของเรานะครับผม ทีนี้ลองมาดู แบบ ที่เรากดเซฟไปเลยจาก เวิร์ด นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเซฟโดยตรงเลย ความเพี้ยนของเอกสารมีแน่นอนครับ ผมทำให้ดูนะครับ กด เอฟ สอง นะครับ แล้วก็เป็น PDF นะครับ ผมก็จะกดเซฟ ถ้าเราเซฟนะครับ แนะนำให้นะครับ พื้นจะมาเลยครับ ถ้าเราทำแบบเซฟนะครับ ถ้าเราทีนี้เราลองมาปริ้นนะครับปริ้นแต่เลือกเครื่องพิมพ์เป็น PDF นะครับ กดไปเลยครับ ครับมาต่อกันเลยครับ ถึงไหนเราก็ไม่รู้พอดีงานเข้าก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เดี๋ยวผมจะปริ้นเป็นแบบ PDF ให้ดูนะครับสำหรับเครื่องท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดมาได้นะครับ โปรแกรมดู PDF แนะนำโปรแกรมนี้นะครับ เป็นโปรแกรมฟรีแล้วก็รองรับภาษาไทยนะครับ ก็คือมีหน้าตา interface เป็นภาษาไทยนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ โอเคนะครับ ดาวน์โหลดก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดพิมพ์นะครับผมจะเซฟไปตรงไหนนะครับ ก็มองหาแล้วก็หน้าเดสก์ท็อปนะครับ ผมก็บันทึกกดตกลงครับมีมีอยู่แล้วนะครับกดสามนะครับ ก็จะได้ไฟล์ PDF มาแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดบันทึกโอกาสเพี้ยนสูงนะครับ ถ้าเรากดบันทึกแล้วก็เลือก format ตรงนี้นะครับ แนะนำให้กดพิมพ์นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์นะครับทำแบบนี้นะครับ ไฟล์ก็จะไม่เพี้ยนนะครับ ไปเปิดที่ไหนก็ไม่เพี้ยนนะครับ แล้วก็เอามาพิมพ์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับ ผมขอบคุณครับ